สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาทำกับดักกระต่ายให้ทุกคนได้ดูนะว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกเราก็จะมีเชือกนะทุกคน เชือก แล้วก็ ไม้ครับ ไม้จะเอากิ่งไม้นะ ลักษณะจะเป็นตัว วี อย่างนี้ เพื่อที่จะ ทำเป็นตัวคล้องเชือกประมาณนั้นครับ โอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็ เอาบ่วงสูงต่ำแล้วก็ตัดเอา โอเค แล้วก็ไม้ครับ ไม้ตัวนี้นะ อันนี้เอาไว้ทำสลักครับ แล้วก็ไม้นี่เอาไว้ทำเป็นตัวยันสลักครับทุกคน โอเค วิธีทำก็เดี๋ยวผมจะผูกให้ดูนะว่าผูกยังไง เอาสลักก่อนเลยครับ สลักก็ใช้ไม่ยาวนะ สักสองนิ้วก็ได้ เนี่ยทุกคน ทำบัก การ การไอเชือกเลื่อนครับ ค่อยๆทำครับทุกคน ระวังมีดบาดมือนะ ถ้ามือใหม่ นี่ สลัก นี่ครับ เราก็จะได้ตัวสลักของเรานะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ตัวตัวยันสลักก็จะเอาไว้ ไม่สูงมากนะ แล้วก็ไม่ต่ำมากด้วย นี่ครับ เพื่อที่จะมาวางกันแบบนี้นะ นี่ เราก็ทำเรียบๆข้างใดข้างหนึ่ง เรียบๆอย่างนี้นะทุกคน เห็นไหม นี่มันจะเรียบๆอย่างนี้นะ เพื่อที่จะมายันกันอย่างนี้ครับ นี่วางบนหัวอย่างนี้นะ โอเค ตรงนี้ก็ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะกันเชือกเลื่อนนี่แต่ทำชัวร์ก็เยอะครับ นี่ครับ ตัวสำคัญกลไกของกับดักตัวนี้ มาตัวนี้ก่อนครับทุกคน บ่วงเชือกเรานะ อันนี้เชือกผมอาจจะสั้นไปนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร นี่ครับบ่วงเชือกของเราเรามัดติดสลัก สลักนี้เนี่ยนี่คือสลักครับ ทิ้งระยะไว้สักนิดหน่อยนะ สักคืบก็ได้ แต่นี้เอานิดหน่อยพอ อย่างนี้ทำอย่างนี้ นะครับแล้วก็ดึงให้ตึง หน้าทบหลังหลังทบหน้าเหมือนเดิมครับทุกคนกระตุกให้ตึง นี่ มันจะได้ลักษณะประมาณนี้นะโอเค แล้วก็วัดจากปลายสลักนะครับทุกคนเอาไว้มา นิดหน่อยก็ได้ยาวเสมอก็ได้นะแต่มันไม่ค่อยโอเคครับเอาเลยมานิดหน่อยก็ยังดี เหมือนเดิม อย่างนี้นะ สลักกับตัวยันสลักผูก ลักษณะนี้เลย กระตุกครับนี่ครับทุกคนเราจะได้ลักษณะสองตัวอย่างนี้นะ นี่ครับ เราจะวางข้างบนอย่างนี้ เห็นไหมถ้าเราสั้นมันจะตึงๆไม่ดีประมาณนี้ แต่อันนี้พอดีแล้วครับนี่ครับ เอามายันตรงนี้นะโอเค เราก็จะได้ประมาณนี้บ่วงเชือก ก็จากพื้นจะลอยนิดหน่อยแล้วก็กะ อันนี้เดี๋ยวเราไปตัดอีกทีนะว่าตัดยังไงโอเค ไปดูวิธีการดักเลยครับ ขั้นตอนแรกผมจะผูก ตัวนี้ติดกับคันก่อนครับ นี่ครับผมว่าผูกผูกคันอะไรเสร็จแล้วนะ ขั้นตอนที่สองก็คือ นี่ครับเราจะใส่ตัวนี้ลงไปแล้ว มาจากคันเราจะไว้ใส่อย่างนี้ นี่นะทุกคน แล้วก็เอาตัวยันมาครับ ตัวยันนี้อาจจะได้แต่งหรือเปล่าอ๋อพอดีเลย นี่ครับทุกคน ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็บ่วงเชือกครับบ่วงเชือกเราก็ กระต่ายมันก็ใหญ่อยู่นะบ่วงเชือกต้องกว้างกว่านี้ครับ นี่ครับ แล้วก็จะแต่งบ่วงเชือกให้โอเคนะ ประมาณนี้ โอเคแล้วก็เอา กะไม้ตัว กิ่งไม้ตัว วี ของเราครับ นี่ครับทุกคน บ่วง บ่วงเชือกที่เราได้ก็จะประมาณนี้เนี่ย ส่วนมากกระต่ายมันจะอยู่ตามทุ่งหรือว่าพุ่มหญ้าอะไรประมาณนั้นนะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจไปดักกระต่ายหรือว่าดัดแปลงสัตว์อื่นได้นะนี่วิธีหากินของ ภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนโบราณนะ สมัยใหม่เขาไม่หากันแล้วเดี๋ยวนี้ซื้อ จากตลาด ก็ได้กินแล้วนะแต่อันนี้คืออยากแชร์ ไว้ให้ทุกคนได้ดูครับว่าสมัยก่อนเขาหากินยังไง เดี๋ยวผมจะ สาธิตให้ดูนะว่า บอกวิธีการทำงานของกับดักตัวนี้แล้วก็สาธิตให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง ตรงนี้นะทุกคนมันจะเป็นตัวสลักแล้วก็ตัวยันสลักนะ เวลากระต่ายวิ่งผ่าบ่วงของเรานะ บ่วงของเรานี้ต้องลอยนิดหน่อยนะลืมบอกไปอันนี้มันติดดินกันไป ลอยนิดหน่อย เพราะว่ากระต่ายมันจะวิ่งทึดๆแล้วก็ขาเกี่ยวเกี่ยวเข้าไปประมาณนั้นนะแต่นี่คือพื้นที่ไม่อำนวยครับ นี่มันต้องลอยนะบ่วงเราจะติดแนบๆชิดอย่างเงี้ยให้มันลอยสัก สี่นิ้วหรือว่า นิดหน่อยครับให้ลอยพื้นเพื่อที่กระต่ายจะวิ่งแล้วก็เอาคอลอดเข้าไปแล้วก็ขาเกี่ยวเชือกไปด้วยประมาณนั้นนะ อันนี้คือวิธีสาธิตก็เลยต้องทำอย่างนี้ให้ดูนะ เดี๋ยวเพื่อนๆงงอีก เฮ้ยกระต่ายจะเกี่ยวขาได้ไงชิดพื้นก็เลยต้อง บอกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปด่ากันไม่ได้ อย่างนี้นะ อ้าวไม่ปกติ คืออย่างนี้ทุกคนกระต่ายผ่าเชือกเราไปใช่ไหม ไอ้ตัวนี้ก็กระต่ายจะเชือกจะดึงตัวนี้ล้มแล้วก็สลัก สลักตัวนี้จะลั่นครับคือกระต่ายลอดเข้าไปแล้วมันจะ ลั่นทันทีประมาณนะครับคือต้องไอ้ตัวนี้ต้องลอยนะเดี๋ยวผมทำให้ลอยๆก็ได้เดี๋ยวเพื่อนๆบางคนงงแล้วก็สงสัยกันอีก โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมก็ปรับไอ้ตัวนี้ให้สูงขึ้นแล้วนะบ่วงเชือกสำหรับ เพื่อนๆอาจจะงงนะว่าบ่วงเชือกทำไมเป็นอย่างนี้นะนี่ลอยๆอย่างนี้ นี่นะมันจะลอยอย่างนี้ทุกคนถ้าดักไปดักจริงๆให้มันลอยประมาณนี้นะ ลักษณะการทำงานคือ กระต่ายจะหัวลอดตรงนี้ขาขาจะไปข้างล่างครับทุกคน ขาจะไปข้างล่างนะ เดี๋ยวผมจะสาธิตในการลั่นให้ดูนะ ว่าเป็นยังไง นี่นะทุกคนเราจะเอาไว้ลอยๆระดับระดับนี้นะเพื่อที่ขากระต่ายจะลอดเข้าไปประมาณนี้ เพื่อที่จะลอดแล้วก็ลั่นนะ อันนี้คือบ่วงที่ ผมแต่งไว้ใหม่เมื่อกี้นะเพื่อที่จะให้ตัวนี้ลอยขึ้นประมาณนี้ครับเดี๋ยวหลายคนสงสัยว่า มันลั่นได้ยังไงโอเคเดี๋ยวผมสาธิตวิธีการลั่นให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง เวลากระต่ายเดินผ่าไปแล้ว โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการทำงานของกับดักตรงนี้ให้ดูนะนี่ครับ กิ่งไม้ อันนี้หัวกระต่ายขากระต่ายหัวกระต่ายขากระต่ายจะวิ่งมากระโดดมาอย่างนี้ นี่ครับขาก็หัวลอดเข้าห่วงขาก็จะลากสายไป นี่ครับลักษณะหน้าตาก็จะลากสายไปเรื่อยๆอย่างนี้ นี่ครับเดี๋ยวเพื่อนๆถ้ากระต่ายลากไปเรื่อยๆ เพื่อนๆสังเกตตรง คันนี่ครับ สลักนี่นะ นี่ครับ ถ้าวิ่งไปเรื่อยๆ ก็จะรัดเลย <laughs> นี่ครับ มันจะรัดคอ คอกระต่ายอย่างนี้เลยนะทุกคน ไม่เห็น นี่ครับ มันจะรัดคออย่างนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะว่าใส่ยังไง เอาสลักครับทุกคน สลักลงมา สลักจากคันนะดึงลงมาครับ ทำอย่างนี้นะ ใส่อ้อมใส่ข้างหลังครับ อ๋อลืมบอกไปเดี๋ยวทำแล้วมันไม่ลั่นอีก ไอ้สลักตัวนี้มันจะ เชือกตัวนี้ต้องอยู่ข้างบนนะทุกคน นี่ครับ แล้วก็ปล่อย ปล่อยครับทุกคน ค่อยๆปล่อยนะ นี่ครับทุกคน แล้วก็จะได้ลักษณะนี้ สลักแล้วก็เชือกอ้อมไม้หมายเลขหนึ่งข้างบนลงมาประมาณนี้ เพื่อที่จะลั่นแล้วก็ดิดไปเลย แล้วก็บ่วงเชือกครับ โอเค ลักษณะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ทุกคนสามารถไปทำได้ครับ วิธีนี้รับรองได้ผลครับ ทำดีๆนะ ได้ผลแน่นอน แต่ผมสาธิต ในการทำให้เพื่อนๆอาจจะ ดูใหม่ๆอาจจะสับสนเล็กน้อยนะ แต่เพื่อนๆค่อยๆดูเดี๋ยวค่อยๆทำเดี๋ยวก็เป็นเองครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ กับดักกระต่ายทำอย่างนี้นะ ง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วก็มันจะมีอีกอย่างคือเอาเชือกหรือว่าส่วนมากก็ใช้ลวดนะ เอาห้อยตามทางเดินเลย ง่ายมากตัวนั้นคือใช้ทำแค่บวกเชือก หรือคือ รอให้กระต่ายไปรอดแล้วก็รัดคอประมาณนั้นนะ อาจจะฟังแล้วก็ดูแบบ เออมันไม่น่าฟังเท่าไหร่ประมาณนั้น